วิธีแก้เมื่อเจอสามีนอกใจ สวัสดีค่ะ coach annie ผู้เชี่ยวชาญด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ เรียนรู้ศึกษาความรักความสัมพันธ์มานานกว่า 10 ปีแล้วนะคะ จึงรู้และเข้าใจในหลักเกณฑ์ในหลักวิทยาศาสตร์จิตวิทยาแล้วก็กฎแห่งแรงดึงดูดนั่นเองนะคะ วันนี้นะเคล็ดลับดีๆ ใครที่เจอสามีนอกใจต้องฟังคลิปนี้ค่ะ ถ้าคุณเจอแฟนหรือสามีนอกใจวันนี้นะคะ อย่าเพิ่ง รีบแก้แค้น ให้กลับมาแก้ที่ตัวเอง แก้ที่ตัวเองในที่นี้ไม่ใช่ว่าทำทุกอย่างยอมทุกอย่างเพื่อให้เขากลับมารักตัวเองนะคะ อันนั้นไม่ใช่เป็นวิธีที่โค้ชสอน มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องค่ะ วิธีที่ถูกต้องคุณจะต้องกลับมาดูที่ใจตัวเอง กลับมาเติมพลังให้ตัวเอง ให้กลายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ ที่ทรงพลังนะคะโค้ชจะบอกแบบนี้นะคะว่าความคิดความรู้สึกของเราจะเป็นคลื่น มันคือคลื่นพลังงานที่ส่งออกไปดังยังโลกนี้ยังจักรวาลนี้ คลื่นความคิดความรู้สึกเหล่านั้น ก็จะดึงดูด สิ่งที่คุณปล่อยออกไป ให้กลับเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปวิ่งไล่เขาไปวิ่งทวงถามว่าฉันผิดอะไรฉันไม่ดียังไง ทวงหาคำตอบทักท้วงหาคำตอบนะคะ มันจะไม่ได้คำตอบ เพราะว่ามันเป็นคลื่นพลังงานที่ลบๆ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ผล มันจะยิ่งทำให้คุณดิ่งลง จิตคุณก็จะตกต่ำลงนั่นเอง คุณจะหดเหี่ยว คุณจะไม่มีพลังงานที่จะลุกขึ้นมาสู้อีกได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องกลับมาเพิ่มพูนพลังงานในร่างกายในจิตใจของคุณค่ะ การที่เราจะ กลายเป็นคนที่ทรงเสน่ห์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ทรงพลัง มันจะต้องเริ่มจากการเป็นของเราก่อน เราจะต้องเป็นคนที่มีเสน่ห์ ทรงพลังก่อน เราถึงจะดึงดูดรักแท้จริง หรือแม้กระทั่งดึงดูดสามีกลับมาโดยไม่ต้องไปไล่ล่าหรือไม่ต้องไปด่าเขาสักคำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวิธีนี้มันคือวิธีที่ถูกต้อง คุณจะต้องกลับมาเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เป็นผู้หญิงที่ทรงพลัง เพื่อดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหาคุณดังที่คุณต้องการค่ะ ดังนั้นโค้ชอยากให้คุณเข้าใจข้อนี้ค่ะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจากตัวเรานะ การที่เขาทิ้งไปหรือการที่เขาจะกลับมา มันจะต้องเริ่มจากคลื่นพลังงาน ความคิดความรู้สึกของเรานั่นเอง มันเป็นคลื่นพลังงานที่ปล่อยออกไป คลื่นพลังงานที่ปล่อยออกไปก็จะสะท้อนกลับมาหาเรานั่นเอง มันเป็นกฎแห่งแรงดึงดูด แล้วก็มันมี ในด้านสมองวิทยาศาสตร์สมองนะคะในเรื่องของ mirror neuron ก็คือสมองที่สะท้อนความรู้สึกของกันและกันนั่นเองค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกเต็มมาจากข้างใน คุณจะไม่ถูกละเลย คุณจะไม่ถูกทอดทิ้งให้ต้องรอ คุณจะไม่เป็นคนที่จะต้องถูกเลือก แต่คุณจะกลายเป็นคนเลือกได้นั่นเองค่ะ